สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับช่วงล้วงลึก ที พี แอล สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นคำถามอะไร ไปติดตามชมกันครับ และตอนนี้เราอยู่กับพี่เต้ยแฟนพัทยาอีกหนึ่งท่านสวัสดีครับพี่เต้ยครับ มีอะไรถามเชิญได้เลยครับ
เอ่ออยากจะถามลูโดวิกคาคามอะฮะ ปีที่แล้วเป็นดาวซัลโวยิงไปสิบเจ็ดประตู ปีนี้ยิงเพิ่งยิงได้แค่สองประตูเนี่ย รู้สึกยังไงกับฟอร์มการเล่นครับ
รู้สึกยังไงครับพี่ดูดวิดครับ
Failures have been very difficult for me because uh, I have been playing through injury. So I have a knee injury, and uh, so it was very hard for me to play with injury. I can't get the best of my form. So I'm getting better now. I'm feeling well, and uh, I think I feel very well now. I, I have no pain on my knee anymore. So I won't promise anything special, but I'm sure I, I will. The leader they have been see last year for the second leg. I promise them I'm ready for it, two hundred percent to go back to my best form.
อยู่กับแฟนบอล ที พี แอล อีกสองคนด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
เจนนี่ผู้จ๋า
มีอะไรจะถามครับ
อยากทราบถามว่า
มา
อยากทราบว่าตอนนี้ลีจะเลิกกับแฟนหรือยังฮะ
พี่ที่สองครับผมเมื่อยครับพี่ไปฟังต่อเลยครับ
โอ้โหคำถามนี้ ตอบแบบไม่ต้องคิดครับ คงคงไม่เลิกหรอกครับ เพราะว่า คนนี้ก็คบมานานแล้วนะครับ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงตัวดีนะครับ ตอนนี้ก็ยังรักกันดีด้วย คงคงบอกไม่ได้ว่าจะเลิกเมื่อไหร่ แล้วคงจะไม่เลิกด้วยครับ ก็คงจะ ต้องทำร้ายจิตใจหลายคนก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ว่าคือตอนนี้ ผม พระเอกอะอยากเป็นพระเอก
และตอนนี้เราอยู่กับน้องกุลแฟน เอส ซี ji นะครับสวัสดีครับน้องกุลครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะถามถามได้ครับ
คือผมอยากรู้ครับว่ายุบบิเลมาบีรัมย์ครับ เวลาลงไปเล่นเนี่ยเขาเลื้อยกระจายครับ แล้วเวลาเขาอยู่กับแฟนเขาเขาจะเลื้อยขนาดไหนครับ
โอเคครับเหลือขนาดไหนครับ
เลยไม่มี
โอเคขอบคุณมาก
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
คำถามทั้งหมดของสัปดาห์นี้น่าสนใจทีเดียวอย่าลืมนะครับว่าเรามี Facebook เหมือนกันที่ท่านจะสามารถทิ้งคำถามท่านไว้ได้ทาง TPL Plus สัปดาห์นี้ผมขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ